สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพลอยนะคะใน Aksorn Learn ค่ะ โอเค วันนี้ค่ะเราจะมาต่อกันในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หนึ่ง เล่ม สอง นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมีไว้เนอะเอาไว้ใช้ประกอบการเรียนกับครูพลอยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะนักเรียนครูพลอยเนี่ยอยากทำขนมมากเลยครูพลอยก็เลยไปซื้อไข่ไก่มาอ่ะนักเรียนช่วยนับหน่อยได้ไหมคะว่าครูพลอยเนี่ยไปซื้อไข่ไก่มาทั้งหมดกี่ฟองเออนี่เลยเรามาดูกันนะคะ ในจะมีอยู่สองแผงด้วยกันค่ะ เราก็ซื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งฟองอ่ะเราลองมานับกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ แถวแรกมีห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า และสิบฟอง แสดงว่าหนึ่งถาดของครูพลอยเนี่ยค่ะ มีจำนวนเท่ากับสิบฟองนะคะ ถ้ามีสองถาด เอ๊ะ เดี๋ยวลองนับกันก่อนแล้วกันดูเนาะอ่ะจากสิบแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสิบเอ็ดค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ จาก ยี่สิบ ยังเหลืออีกหนึ่งฟองค่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรนะ ไม่บอกให้นักเรียนช่วยบอกครูพลอยหน่อย เอาแต่ก่อนอื่นค่ะ จะต้องมีตัวเลขอะไรบ้าง จะต้องมีเลขโดดอะไรบ้างคะโอ้ที่แน่ๆ เราเริ่มออกเสียงว่า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นต้องมีเลขสองอยู่ในหลักสิบแน่นอน และในหลักหน่วยจะต้องเป็นเลขหนึ่งถูกไหมคะ เพราะว่ามีเพิ่มจาก ยี่สิบ มาอีกหนึ่งอ่าทีนี้สองกับหนึ่งอ่านว่าอะไรคะนักเรียน อ่านว่า ยี่สิบ แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้อ่านว่า เอ็ด ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นจำนวนจำนวนนี้จึงอ่านว่ายี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ใช่นะคะ ตอบคือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ทีนี้ค่ะครูพลอยเนี่ยก็ไปซื้อไข่มา ซึ่งตอนนี้ไข่แพง มีราคาแพงมากเลย แล้วครูพลอยอ่ะอยากจะทำขนมจำนวนเยอะมาก ครูพลอยก็เลยคิดอย่างนี้ค่ะ ตัดสินใจว่า เออ ครูพลอยเลี้ยงไก่เองเลยดีกว่า เพราะว่าไก่เนี่ยจะเป็นยังไง จะออกไข่ในทุกๆวันใช่ไหมคะ นี่เลยครูพลอยก็เลยซื้อไก่มาจำนวนหนึ่งมาเลี้ยงเขาค่ะ ซึ่งไก่ที่บ้านครูพลอยเนี่ยค่ะ จะออกไข่ทุกวันวันละสิบฟอง จะออกไข่เพิ่มขึ้นวันละสิบฟอง เออ มาดูกันค่ะว่าในแต่ละวันค่ะ ครูพลอยจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง อ่า ในวันแรกเลยครูพลอยบอกว่าออกไข่ทุกๆ ทุกวันวันละสิบฟองใช่ไหมคะวันละเพิ่มขึ้นทีละสิบฟองอ่ะเพราะฉะนั้นในวันแรกค่ะนี่เลยไข่หนึ่งแผงเมื่อกี้เรานับกันไปแล้วมีจำนวนกี่ฟองคะสิบฟองใช่แล้วสิบประกอบด้วยเลขโดดอะไรบ้างคะ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยส่วนตัวหนังสือจะเขียนได้เป็นสอเสือสระอิบอใบไม้ถูกต้องค่ะถัดมาวันต่อมาค่ะ บอกแล้วว่าจะเพิ่มขึ้นวันละสิบฟองอ่าเพราะฉะนั้นวันถัดมาครูพลอยจะได้ไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองคะ โอ้ได้ไข่ไก่ทั้งหมด ยี่สิบฟองใช่ไหมคะนี่เลยดูจากภาพเนาะยี่สิบเขียนยังไงคะเด็กๆอ่ามีเลขสองกับเลขศูนย์เลขสองเนี่ยเลขโดดสองอยู่ในหลักสิบส่วนเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนะคะถ้าเป็นตัวหนังสือก็จะสะกดได้ว่ายอยักษ์สระอีไม้เอกสอเสือสระอีบอใบไม้ยี่สิบนั่นเองนะคะในวันที่สามบ้างค่ะวันที่สามวันแรกสิบฟองวันที่สอง ยี่สิบฟองและวันที่สามจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะ อ่ากี่ฟองเอ่ย สามสิบฟองถูกต้องค่ะสามสิบเนี่ยก็ประกอบด้วยเลขโดดสามอยู่ในหลักสิบและเลขโดดศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ตัวหนังสือเขียนได้เป็นสอเสือสระอามอม้าสอเสือสระอิบอใบไม้สามสิบนั่นเองไหนลองทายดูสิคะว่าวันที่สี่ครูพลอยจะได้กี่ฟองคะเด็กๆอ่าสี่สิบฟองใช่แล้วสิบ ยี่สิบ สามสิบแล้วก็จะต้องสี่สิบถูกต้องค่ะสี่สิบฟองเนี่ยก็จะเขียนได้เป็น สอเสือสระอีไม้เอกใช่ค่ะสอเสือสระอิบอใบไม้สี่สิบนั่นเองนะคะส่วนวันที่ห้าล่ะคะจากสี่สิบจะเพิ่มอีกสิบเป็น เป็นห้าสิบถูกต้องค่ะนี่เลยเพิ่มอีกฟองนะคะห้าสิบเนี่ยก็จะประกอบด้วยเลขโดดห้าและเลขโดดศูนย์นั่นเองนะคะห้าสิบสะกดยังไงนะคำว่าห้าก่อนหอหีบสระอาไม้โทห้าและสอเสือสระอิบอใบไม้ห้าสิบนั่นเองนะคะและในวันที่หกเป็นยังไงคะ อ่าก็จะได้หกสิบฟองถูกต้องค่ะ หกสิบเนี่ยประกอบด้วยเลขหกกับเลขศูนย์นะคะไหนลองมาช่วยสะกดเป็นตัวหนังสือหน่อยเป็นยังไงเอ่ย หอหีบสระโอกอไก่แต่เราไม่ต้องเขียนสระโอเพราะอะไรเพราะมีตัวสะกดเป็นตัวกอไก่นะคะเป็นหอหีบกับกอไก่ได้เลยคำว่าสิบสะกดยังไงคะ สอเสือสระอิบอใบไม้ใช่แล้วค่ะถัดไปค่ะในวันที่เจ็ดจะมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะอ่ะทบทวนตั้งแต่วันที่หนึ่งก่อนวันที่หนึ่งได้ไข่สิบฟองวันที่สองครูพลอยบอกว่าเพิ่มขึ้นทีละสิบฟองก็จะเป็นยี่สิบฟองสามสิบฟองสี่สิบฟองและห้าสิบฟองและหกสิบฟองตามลำดับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในวันที่เจ็ดก็จะได้ไข่ไก่ เจ็ดสิบฟองถูกต้องค่ะเจ็ดสิบเนี่ยเอ๊ะประกอบด้วยเลขอะไรบ้างคะ เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ถูกต้องค่ะเวลาเขียนก็จอเอะดอเจ็ด สออีบอสิบเจ็ดสิบนั่นเองนะคะส่วนในวันที่แปดค่ะเป็นยังไงคะ อืมถูกต้องแปดสิบฟองนั่นเองค่ะคุณครูเด็กๆหลายๆคนตอบใช่ไหมคะอ่ะแปดสิบฟองก็จะมีเลขแปดกับเลขศูนย์ถูกต้องค่ะแปดสิบเนี่ยก็คือปอปลาสระแอดอเด็กแปดสอเสือสระอิบอใบไม้สิบแปดสิบนั่นเองนะคะส่วนวันที่เก้าค่ะวันที่เก้าก็จะมี เก้าสิบฟองโอ้โหไข่ไก่บ้านครูพลอยออกไข่เยอะไหมคะเยอะเพราะครูพลอยเลี้ยงหลายตัวไม่ได้เลี้ยงตัวเดียวอันนี้โชว์รูปให้ดูแค่ตัวเดียวเป็นตัวอย่างเป็น ดึงตัวที่น่ารักที่สุดมานะคะเก้าสิบฟองเนี่ยประกอบด้วยเลขอะไรคะ เลขเก้ากับเลขศูนย์ถูกต้องค่ะอ่าเก้าสะกดยังไงคะเด็กๆกอไก่สระเอาไม้โทและสอเสือสระอิบอใบไม้นั่นเองคำว่าสิบนี่นักเรียนจะต้องสะกดได้คล่องแคล่วแม่นยำนะคะเพราะว่าเราเขียนกันมาเยอะมากเลยเนาะเก้าสิบและและในวันที่สิบล่ะคะจะได้ไข่ไก่กี่ฟองเอ่ย จากเก้าสิบอ้าวไหนทบทวนตั้งแต่วันที่หนึ่งก่อนค่ะวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ไข่ไก่สิบฟองถัดมายี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบและถัดจากเก้าสิบเพิ่มไปอีกสิบเป็น หนึ่งร้อยฟองถูกต้องค่ะหนึ่งร้อยเนี่ยเอ๊ะมีมีเลขโดดอะไรบ้างนะเป็นจำนวนที่มีสามหลักใช่ไหมคะเรามาเริ่มจากหลักแรกก่อนหลักร้อยก่อนก็จะคือเป็นเลขหนึ่งหลักสิบล่ะคะเลขศูนย์และหลักหน่วยก็เป็นเลขศูนย์เช่นเดียวกันนะคะหนึ่งร้อยเวลาการสะกดหนึ่งค่ะหอหีบนอหนูสระอึ งองูและ ไม้เอกอยู่บนสระอึนั่นเองนะคะ ส่วนร้อยค่ะ รอเรือ สระอ ยอยักษ์ ไม้โทร้อยนั่นเอง โอ้ ตอนนี้ครูพลอยมีไข่เยอะตามจำนวนที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูพลอยก็เลยนำไปทำขนมค่ะ ขนมที่ครูพลอยทำเนี่ยค่ะนักเรียนจะนำมาบรรจุใส่กล่องกล่องละสิบชิ้น เออ เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันนับนะคะว่าครูพลอยเนี่ยทำขนมได้ทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า ตอนแรกเลยค่ะ นี่เลยกล่องที่หนึ่งกี่ชิ้นคะ สิบชิ้นถูกต้องค่ะ นี่เลยก็จะเป็นสิบตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบตัวเลขไทยและสิบที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ถัดไปเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่องค่ะ จากสิบเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่อง เพิ่มมาอีกสิบชิ้น จะกลายเป็น ยี่สิบ กล่องนั่นเอง ยี่สิบ ก็ประกอบด้วยเลขโดดสองอยู่ในหลักสิบและศูนย์อยู่ในหลักหน่วย ถัดไปขอเพิ่มอีกหนึ่งกล่องค่ะ ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะมากเลย จะกลายเป็น สามสิบชั้นเอง ใช่แล้ว สามสิบ ชิ้น มีขนมเค้กตอนนี้ สามสิบ ชิ้นแล้วนะคะ ก็คือเลขสามกับเลขศูนย์ ซึ่งเลขสามอยู่ในหลักสิบ และเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วย สามสิบ นั่นเองค่ะ ถัดจาก สามสิบ ก็จะกลายเป็น สี่สิบ ใช่แล้ว สี่สิบ เขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่แม่นเรื่องตัวเลขไทย ตัวเลขฮินดูอาราบิก หรือตัวหนังสือนะคะ กลับไปฝึกเขียนเยอะๆเนาะ เลขสี่นะคะ และจาก สี่สิบ ก็จะเพิ่มเป็น เป็น ห้าสิบ ถูกต้องค่ะ เลขห้ากับเลขศูนย์นั่นเองนะคะ นี่เลย ห้าสิบ นะคะ โอเค มาครึ่งทางแล้วค่ะ ต่อจาก ห้าสิบ จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เพิ่มอีกหนึ่งกล่องใหญ่ เพิ่มอีกสิบชิ้นก็จะเป็น หกสิบ นั่นเอง ใช่ค่ะ หกสิบ ประกอบด้วย หก กับ ศูนย์ ซึ่ง หก อยู่ในหลักสิบ และ ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วย ใช่แล้วค่ะ ถัดจาก หกสิบ เพิ่มขึ้นอีก สิบ ก็จะเป็น เป็น เจ็ดสิบ ใช่ค่ะ โอ้ นักเรียนหลายๆคนตั้งใจเรียนน่ารักมากเลย คุณครูต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ อ้าว เจ็ดสิบ ประกอบด้วยเลขเจ็ดและเลขศูนย์ ซึ่งมีเลขเจ็ดค่ะ อยู่ในหลักหน่วย และเลข เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ ไม่ใช่หลักหน่วยใช่ไหมคะ โอ้ บางคนบอกไปเรื่อยๆก็เพลินไปกับคุณครูนะคะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ และเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ และถัดจาก เจ็ดสิบ ก็จะเป็น แปดสิบ อ่า แปดสิบ ก็จะมีเลขแปดกับเลขศูนย์อีกเช่นกันนะคะ ถัดจาก แปดสิบ เป็นอะไรเอ่ย เป็น เก้าสิบ ใช่แล้วค่ะ เก้าสิบ ก็จะประกอบด้วยเลข เก้า อยู่ในหลัก สิบ และเลข ศูนย์ อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เก้าสิบ เขียนแบบนี้เนาะ และถัดจาก เก้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย ใช่ค่ะ ไหนตอบอีกทีให้ชื่นใจค่ะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ สามหลักใช่ค่ะ ประกอบด้วยหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ คือเลขศูนย์ หลักสิบล่ะคะ คือเลขศูนย์อีกเช่นเดียวกัน และหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหนึ่งถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อย นะคะ เป็นจำนวนที่มีสามหลักนั่นเอง ต่อไปค่ะ ในหนังสือเรียนค่ะ นักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าเขาก็จะมีการโชว์รูปภาพ และมีตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ เรามาดูอันแรกค่ะ สิบ นี่กำแรกเลย ดินสอกำแรกมี สิบ แท่ง ก็คือ หนึ่ง สิบ กับ ศูนย์ หน่วยใช่ไหมคะ ก็คือ สิบ อ่านว่า สิบ นั่นเอง ถัดมาถ้าเพิ่มอีก สิบ ค่ะ ก็จะเป็น สอง สิบ กับ ศูนย์ หน่วย ซึ่งอ่านว่า ยี่สิบ ใช่แล้วนะคะ และ สามสิบ ถูกต้องค่ะ เพิ่มมาอีก สิบ นั่นก็คือ สามสิบ กับ ศูนย์ หน่วย อ่านว่า สามสิบ นั่นเอง และถัดมาค่ะ สี่สิบ ใช่แล้ว นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราเพิ่มทีละ สิบ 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 ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย ส่วนเราจะเพิ่มเฉพาะหลักสิบใช่ไหมคะ จาก สิบ เป็น ยี่สิบ เป็น สามสิบ และ สี่สิบ ทีนี้จาก สี่สิบ จะกลายเป็นอะไรต่อคะ เป็น ห้าสิบ ใช่แล้ว จาก ห้าสิบ ก็จะได้เป็น หกสิบ นั่นเอง หรือเราจะกระจายได้ว่า หกสิบ กับ ศูนย์ หน่วยนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบ ตามมาติดๆเลยค่ะ และถัดไปค่ะ แปดสิบ กับ ศูนย์ หน่วยนั่นเอง ถัดไป เก้าสิบ กับ ศูนย์ หน่วย อ่านว่า เก้าสิบ นะคะ และสุดท้ายค่ะ สิบ สิบ กับ ศูนย์ หน่วย นั่นก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ทีนี้ไหนลองทายดูสิคะ ตอนนี้ครูพลอยมีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย อ่า สองกับ ศูนย์ อ่านว่าอะไรนะคะ อ่านว่า สอง สิบ หรือ ยี่สิบ ค่ะนักเรียน เออ ไม่ใช่ สอง สิบ แน่นอน คำนี้อ่านว่า ยี่สิบ นะคะ ถูกต้อง และภาพนี้ล่ะคะ มีขนมเค้กอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะ เราจะมานับกันแบบเป็น สิบ สิบ เนาะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ นั่นเองถูกต้องค่ะ ก็จะประกอบด้วยเลขแปดอยู่ในหลักสิบกับเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยอ่านว่า เอ้ย ตอนนี้ค่ะ ที่ครูพลอยโชว์อยู่เขาบอกว่าอ่านว่า สิบแปด หรือใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ถ้า สิบแปด จะประกอบด้วยเลขหนึ่งกับ เลขแปด ซึ่งเลขหนึ่งต้องอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ เราถึงอ่านว่าสิบ ส่วนเลขแปดที่เราอ่านว่าแปด เพราะว่าเลขแปดอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ สำหรับ แปดสิบ อันนี้ก็จะต้องเขียนเป็น แปดสิบ ปอแอดอแปด สออีบอสิบ นั่นเองนะคะ อ่า ถึงถูกต้องนะคะ เอ๊ะ คำถามสุดท้ายค่ะ เพื่อนคนนี้ถามว่าในสวนผลไม้ของเขาค่ะ มีผลไม้อยู่ทั้งหมดกี่ผล อ่า ก่อนจะจากกันไปไหนเรามาช่วยกันนับผลไม้อันนี้กันก่อนนะคะ ในตะกร้าค่ะ มีผลไม้ผลละตะกร้าละสิบผล อ่า ลองมาช่วยกันนับนะคะ เราจะนับเพิ่มเป็นทีละสิบ สิบนะคะ นักเรียน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่า เพื่อนมีผลไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ผลนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ครูพลอยต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนไปด้วยกันเนอะจนตั้งแต่ต้นคาบจนจบคาบเลยนะคะ เดี๋ยวในคาบหน้าค่ะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันต่อ เดี๋ยวเจอกันเนอะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education